ถ้าพูดไปแล้วมันก็เหมือนผู้ช่วยพูดนั่นแหละ เหมือนผู้ช่วยนาดาภูโตพูดนะ ผมฟังจากช่องของใหม่ชาละวันนะ คือคนเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง ว่าตัวเองต้องถูกเสมอเนี่ยมันแย่นะ ผมบอกเลยเลยว่ามันแย่แล้วมันคบไม่ได้นะ จริงๆมันคบไม่ได้นะคนเรานะครับ ผิดต้องขอโทษ เวลาโกรธก็ต้องให้อภัย คนเรามันต้องรู้จักสถานะ อย่าเบ่งมากเกินไปมันไม่ใช่แบบว่า ฉันเป็นคนดังและฉันไม่มีใครแตะต้องฉันได้ ฉันต้องถูกเสมอ ถ้ายังมีความคิดแบบนั้นอยู่ ถ้ายังมีความคิดแบบนั้นอยู่ ผมมองว่า มันจะไม่มีเพื่อนแหละ มันจะไม่มีคนอยู่ด้วยหรอก ทุกคนอยู่ด้วยเหตุผลนะ ทุกคนอยู่ด้วยเหตุผล ผมจะบอกให้ คือไม่ต้อง พยายามไม่ต้องไปพยายามให้เขามารักเราหรอก เราทำตัวเองให้คนเขารักเราดีกว่า ผมถึงบอกแล้วว่า ใดๆก็ตามนะครับ ใดๆก็ตาม คนเราถ้ายังอยู่กับ ชุมชน ยังอยู่กับชาวบ้าน ยังอยู่กับพ่อแม่นะครับ เราไม่ได้บังคับให้พ่อแม่มารักเรานะ ผมไม่เคยบังคับให้พ่อแม่มารักผมนะแต่เราอยู่กับพ่อแม่เขาก็เห็นว่า เฮ้ย ลูกเขาเป็นอะไรยังไง ลูกของแต่ละคนเขาเป็นยังไง ลูกของตายายน่ะถามว่าพ่อแม่รักลูกทุกคนไหมรักลูกทุกคนแต่เขาเลือกที่จะอยู่กับใครแล้วเขาสบายใจ ตากับยายก็เลือกที่อยู่ตรงนี้ยาย79อ๋อเป็น 3,000 อ๋อขอบคุณมากครับ ขอบคุณแซมแพมนะครับ ผมอ่านไม่ออกหรอกน่าจะเป็นโลโก้นี่มั้ง <laughs> ขอบคุณนะครับหนึ่งคือเรา จริงๆแล้วเนี่ย ผมรู้ว่ามันจะมีปัญหาเวลาผมชวน FC ทำบุญผมรู้ว่ามันจะมีปัญหาทุกครั้งนั่นแหละครับ แต่มัน ผมมองว่า มันทำให้บ้านเราเจริญขึ้น มันทำให้บ้านเราเจริญขึ้น บ้านเราเจริญยังไง คือ ตอนทำ ผมไม่อยากจะไปตอนทำศาลหลักบ้านอ่ะก็ ผมก็พยายามที่จะไปนำเสนอแล้วก็โดนต่อว่ามา <laughs> ผมก็เลยไม่เป็นไร คืออียานก็ ทั้งที่ผมก็จะนั่นนะเรื่องศาลหลักบ้าน แต่บางครั้งบางทีมันมีหลายอย่างที่เรา ไปยุ่งตัวนั้นไม่ได้แต่มันก็เสร็จไปแล้วแหละเรื่องศาลหลักบ้านต่อมามีศาลา วัดบ้านกกอกเนี่ยศาลาวัดบ้านกกอกเนี่ยมันไม่ใช่หลังเล็กๆนะครับมันไม่ใช่หลังเล็กๆถ้าใครที่เป็น FC ถ้ามาที่บ้านกกอกคุณจะเห็นเลยว่าศาลามันหลังใหญ่มาก ถามว่าทำไมต้องสร้างใหญ่ ผมมองว่าพระอาจารย์คงสร้างไว้เพื่ออนาคตของลูกหลานนั่นแหละ เราชีวิตครึ่งค่อนแล้วนะเรา40ปีอีกไม่คือ เราจะอยู่อีกได้นานแค่ไหนล่ะ40 5 ปี80 90จะอยู่ถึงนู่นหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ลูกหลานเราได้ใช้แน่นอนครับ ศาลาเนี่ยมันสร้างขึ้นมาเป็นศาลาอเนกประสงค์ด้วยนะครับมันเป็นศาลาอเนกประสงค์มีกิจกรรมวันเด็กมีกิจกรรมโน่นนั่นนี่สามารถมาใช้ได้มาใช้ศาลาแห่งนี้ได้มันเป็นศาลาหลังใหญ่ มีการประชุม มีกิจกรรมสัมมนามาใช้ศาลาแห่งนี้ได้เลย จริงๆ เพราะว่าศาลาคือศูนย์รวมของหมู่บ้านศูนย์รวมจิตใจของหมู่บ้านอยู่แล้ว นั่นแหละครับผมถึงมองว่าคนละไม้คนละมือคนละเล็กละน้อยเราไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นหรอกแต่ FC ก็ช่วยสร้างนะ ทำ ฐานเสาก็เงินของ FC ช่วยนะครับเราก็หาเงินมาช่วยฐานเสาถ้าจำไม่ผิดน่าจะ 15,000 เทฐานเสาเฉยๆนะครับ เทฐานเสาเฉยๆนี่ก็10,000 กว่าบาทแล้วนะถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็ คานอีกเทคานก็เงินของ FC ช่วยร่วมด้วยช่วยกันนะครับเทคานน่าจะหมื่น 20,000 แล้วก็เสาอีกนะครับ แม่พิมพ์มันแตกก็ไปเช่าแม่พิมพ์มาอีก 15,000 อีก ก็เงินของ FC ร่วมด้วยช่วยกันนั่นแหละที่มันแล้วก็เครนยกศาลาอีกข้างละ 15,000 อีก ก็ ถ้าไม่มีเงิน FC มาช่วยครับ พระอาจารย์ก็จะไม่ได้มีปัจจัยไม่ได้มีปัจจัยหมู่บ้านเรามันไม่ใช่หมู่บ้านที่แบบใหญ่โตขนาดนั้นนะครับ นี่ ผมไปถามอยู่คือหมู่บ้านมันเล็กๆนะครับหมู่บ้านเล็กๆเอง ถามว่าพระอาจารย์มีกฐินไหมน่าจะไม่มีกฐินนะน่าจะไม่มีกฐินน่าจะไม่มีกฐินเพราะว่ามันเป็นหมู่บ้านเล็กๆมันไม่มีเจ้าภาพใหญ่ อะไรขนาดนั้นหรอกครับก็รอเนี่ยเห็นไหม ก็รอไอ้ ทำผ้าป่าเอาทำผ้าป่า มันก็เป็นอย่างนั้นครับ มันเป็นอย่างนั้นเพราะว่าถ้าสร้างเสร็จสมมติว่ามุงหลังคาเสร็จใครละได้ประโยชน์ ชาวบ้านได้ประโยชน์นะทุกคนนะ ทุกคนได้ประโยชน์หมด ทุกคนได้ประโยชน์หมดมีการทำบุญงานบุญประจำปีโน่นนี่ทุกคนได้ใช้หมดฝนตก แล้วจะ วิ่งไปไหนล่ะวิ่งเข้าศาลาครับเพราะมันมีหลังคา มันจะได้ไม่เปียกใช่ไหมล่ะ มันเป็นตรงนั้น มีกิจกรรมไหว้พระสวดมนต์กิจกรรม มันก็ต้องใช้ตรงนั้น ผมถึงบอกว่าเงินทุกบาททุกสตางค์น่ะที่เอามาทำ เพื่อบ้านหมู่บ้านมันจะได้เจริญกับศาลาหลังใหญ่เนี่ยผมมองมันก็เป็นหน้าเป็นตาดิมันก็เป็นหน้าเป็นตากับชุมชนกับหมู่บ้านเรานะ แต่มันก็ยัง คือมือไม่พายเอาเท้าลาน้ำอ่ะคือไม่ได้ช่วยสักกระแดงเดียวแต่แม่งก็บ่นมันก็หาเรื่องมาติมาด่าอยู่ได้ พวกปัญญาอ่อนเลย แล้วฮาสุดนะแล้วฮาสุดผมหาตังมาซื้อหินนะหาตังมาซื้อหินไปโรยถนนเนี่ยนะทั้งที่ทุกคนก็รู้อยู่ว่าถนนมันเละ ถนนมันเละ มันมายากถ้าไม่มีหินไม่มีเงินจาก FC มาซื้อโรยไปทุกปีทุกปีทุกปีถนนมันจะไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ ถนนมันจะเละจนไปจนถึงหน้าแล้งเลยนะครับ แล้วบางทีเนี่ยถ้าไม่มี FC ช่วยนะครับเดินครับ รถมันเข้ามาไม่ได้เดินครับเดินเอากิโลนึงครับเดินเอา ได้เดินแน่นอนเพราะว่ามันเละถนนมันเละมันเป็นโคลนนะครับ มันเป็นบวกโคลนเนี่ยมันไม่มีหินมันไม่มีหินมันก็เป็นหนองใช่ไหมล่ะก็ได้เดินเอานั่นแหละนี่เนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มันขี่มาได้ไหมมันขี่มาได้เพราะอะไรเพราะ FC ซื้อหินเกล็ดมาไงหินเกล็ดหินกรวดมาโรยไง มันเป็นอย่างนั้น สะพานเนี่ยจะรองบไหมล่ะ ถ้าจะรองบไหมล่ะให้ผู้ใหญ่บ้านเขียนโครงการไหมล่ะเขียนโครงการของงบไหมล่ะปีไหนมันจะได้ <laughs> ปีไหนงบมันจะลงมาพวกเราก็รู้อยู่พวกเราก็รู้อยู่ว่ารอเงินจากรัฐเนี่ยมันต้องใช้เวลานาน แต่สะพานมันต้องได้ใช้ทุกวัน เขาต้องเอารถมาจอดนี่ก็ต้องเดินข้ามไปข้ามขอนไม้ไปนะที่ผมถ่ายนะก็เป็นอย่างนั้น แต่ถ้าร่วมด้วยช่วยกันล่ะ ร่วมด้วยช่วยกันมันก็จะได้มันก็ได้ใช้เร็ว มันก็จะได้ใช้เร็วแต่มันก็เจาะจงว่าเอ้ย ไอ้ไหนขี้โกง ค่าอาหารเพลหรือเปล่าขี้โกงกระสอบปูนหรือเปล่า ขี้โกงหินเกล็ดหรือเปล่าโอ้ยกูจะบ้าตาย <laughs> มันก็เป็นอย่างนั้นมันก็แล้วแต่ให้เขาด่าเขาว่าผมไป มึงอยากจะด่ามันป่าก็แล้วแต่มึง แต่ยังไงยังไงสะพานมันก็จะเสร็จ สะพานมันก็จะเสร็จทุกคนก็ได้ใช้ ทุกคนก็จะได้ใช้ถามว่าเกี่ยวกับกูไหมไม่เกี่ยวนี่กูมาถึงนี่นี่นากูถึงนี่ แต่นั้นเป็นสะพานไปวัดไง พระอาจารย์อ่ะได้ผ้าป่ามาเมื่อกี้เนี่ยผ้าป่าเล็กๆนะครับได้เงินมา30,000ผมถามพระอาจารย์ได้ตังค์เท่าไหร่